โอเคก็คือฉันจะเปิด vlog เริ่มต้นที่สุวรรณภูมิเลยแล้วกันค่ะ เพิ่ง landing เครื่องออกตีสองตอนนี้ก็คือเพิ่งสองทุ่มครึ่งกูจะทำอะไร ไปเอากระเป๋าก่อนแล้วตอนนี้ก็คือได้กระเป๋ามาแล้วค่ะ ตอนแรกว่าจะซื้อขาตั้งแบบกล้องมือถือก็ไม่ได้ซื้อ
ไม่แปลกใจทำไมไม่ผอม
ทรงผมอะไรทรงผมอะไร เมะคัดถึก กูเกลียด
นี่แรกถูกนะของพี่ได้ตอนนั้นได้ประมาณสามสิบเจ็ดจุดเก้า
สมาชิกครบแล้วค่ะ ไปชั้นสี่ค่ะ
มาเซโยวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวกันนะคะ เราเล่นค่ะ
ไม่ล้อเล่น
เราไม่ได้ไปเที่ยว
เราไปไหนคะ
เราไป conference
เราเป็นคนเล่นแต่ไปเที่ยวนิดนึง
คนบ้านไหนเนี่ย
รู้เลยนะ แต่สภาพคือใต้ตาทุกคนคือไม่ไหวแล้วตอนนี้คนเยอะมากเช็คอินแล้วเรียบร้อย เฮ้ยตอนนี้เราเข้ามาใน gate แล้วทุกคน แล้วเราก็หิวข้าวมาก
บ่นตลอดทางอยากกินนั่นอยากกินนี่
ๆ เราหิวอีกแล้ว เราจะรอไปกินบนเครื่องหรือเราจะกินอยู่ที่นี่เลย
พูดไม่ทันขาดคำก็กินอีกแล้วอีอ้วน
ตอนนี้อยู่บนเครื่องแล้วก็คือเป็นว่าไปเจอกันที่ซูริกเลยเพราะว่าง่วงและเหนื่อยไม่ไหวแล้ว นอนลาก่อนค่ะบ๊ายบาย ถ่ายไม่ทันนะตอนแรกมา Chicken sandwich มีความเหมือนพะแนง
ระยะเวลาที่ใช้บินจากสุวรรณภูมิไปโดฮานะคะ ก็ประมาณ หก ชั่วโมงค่ะ ซึ่งเอาจริงๆก็คือเหนื่อยตั้งแต่อยู่ไทยแล้วค่ะ กว่าจะได้เช็คอิน กว่าจะได้ขึ้นเครื่องก็คือง่วงนอนมากทุกคน กินเก่งไหมกินเก่งเวอร์ เราก็มาเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินโดฮานะคะ ก็คือมาถึงเวลาประมาณแบบตีห้าสี่สิบห้าก็คือง่วงมาก ลืมบอกว่าเราบินกับสายการบินกาตาร์นะคะ ลงจากเครื่องมาก็เดินต่อเลยค่ะ เราก็จะตามป้ายที่เขียนว่า transfer นะคะ สนามบินก็คือใหญ่มาก ใครที่แบบกลัวหลงก็คือไม่ต้องกลัวเลยจะบอกว่าเดินทางง่ายมากเพราะเขาจะมีป้ายบอกเลยค่ะว่า transfer ไปทางไหนชี้แบบชัดเจนเลย เราก็จะมีแวะสแกนกระเป๋านะคะ แล้วก็เดินไปที่ gate ค่ะ ซึ่งในตั๋ว boarding pass ที่เราได้มาจากประเทศไทยอะค่ะ เขาจะยังไม่ขึ้น gate นะคะ เราต้องไปหาดูที่จอก่อนนะ ใครที่ได้ gate ไกลก็คืออาจจะมีเวลาไว้ค่ะ แต่อันนี้เราได้ค่อนข้างไกลแล้วก็ไม่ชินด้วยก็เลยรีบมาค่ะ แต่จำได้ว่ามันมีรถไฟที่พาเราไป gate ได้เลย แต่เราไม่เห็นนะว่ามันขึ้นที่ไหนพักไม่ทันแล้วทุกคน ตอนนี้ก็คืออยู่บนเครื่องแล้วค่ะ เราก็จะบินจากโดฮา airport ไปที่ซูริกนะคะ นั่งแป๊บๆก็คือกินอีกแล้วรอบนี้มีแอร์คนไทยคือใจดีมาก กินไม่หยุดจริงๆทุกคนจำแอร์บัสไม่ได้แต่ว่ารอบนี้รู้สึกมีหนังใหม่กว่ารอบแรกที่บินมาจากไทยค่ะ ระหว่างที่บินไปก็คือได้เพื่อนด้วยค่ะ คือนางไม่ใช่คนไทยแล้วก็จำชื่อไม่ได้แล้วก็จำชื่อประเทศไม่ได้อีกโอ้ยถึงซูริกแล้วค่ะ
We finally in Switzerland เหมือนกูดีใจอยู่คนเดียวตอนนี้
ใช้เวลาเดินทางเป็นเวลา ยี่สิบแปด วัน
ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ สิบสี่
ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่ได้มาใช้เวลานานเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเขา direct ไปเลยหรือเปล่า เป็นประสบการณ์นะคะ
ในที่สุดการเดินทางที่แบบแสนยาวนานก็มาถึง Switzerland แล้วค่ะ ลืมถ่ายตอนที่ลงเครื่องมาเขาก็จะแบบมีคนคอยเช็คนะคะ ว่าเออถามว่าเราจะไปไหนอยู่กี่วันประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องผ่านตมอีกรอบนึงนะคะ พอตรวจเสร็จแล้วก็ไปเอากระเป๋าค่ะ เราก็จะต้องนั่งไม่มั่นใจว่ามันคือรถไฟหรือเปล่ารถไฟแหละไปอีก terminal หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปเอากระเป๋า เขาจะมีจอบอกนะคะ ว่ากระเป๋าเราอยู่สายพานที่เท่าไหร่
ได้กระเป๋าแล้วค่ะ Hooray ต่อไปซื้อซิมปึ๊บ แล้วเราก็จะได้เป็น นี่เราจะได้เป็น Wi-Fi มาเลิศมาก
หลังจากที่เราได้กระเป๋าซื้อซิมเรียบร้อยนะคะ เราก็เดินมาอีกตึกหนึ่งค่ะ ตรงข้ามเลย อันนี้ก็จะเป็นทางที่เราจะไปรถไฟค่ะ เดินมากำลังหาสถานีรถไฟนะคะ ก็จะมีป้ายบอกเลยว่า train station ไปตรงไหนก็ตามป้ายไปเลยค่ะ ได้ๆลงมาก็คือเห็นขนมปังก็คือหยุดแวะก่อนเลยน่ากินมาก
หอมว่ะ นี่สินะ คือเนยของนมจากวัวที่มีชีวิตคุณภาพที่ดี
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมึง
อร่อยไหม
แข็ง
มันไม่อร่อยเหรอ เราเราลืมบอกเขาให้อบให้มั้งวะ อุ้ยอร่อยอยู่แต่มันแค่ไม่ร้อนแค่นั้นอะ
อืมเนยดีนะ อืม
อืม
เขาหลุด
นี่สินะ
นี่สินะ รสชาติของซูริก็เค็มเนาะป้าป้า
อ่ะไป เดี๋ยวไปเจอกันที่หอพักค่ะ น้อง เราจะไปแพลตฟอร์มที่ ชิบหาย เรากำลังจะไปขึ้นน้องรถไฟแพลตฟอร์มที่สามเมื่อกี้ก็คือถามเขามา
เราก็จะนั่งรถไฟนะคะจาก airport ไปที่ซูริก เอช บี ค่ะสำหรับรายละเอียดในการแบบว่าเออจะดูยังไงซื้อตั๋วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้อีกทีนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่อยากบอกเลยก็คือถ้าเราใช้เป็นดูเป็นแล้วก็คือเดินทางสะดวกและง่ายมากค่ะ อาจจะมีแบบว่าขึ้นผิดบ้างหลงบ้างนะคะ แต่สุดท้ายก็คือมันจะมีสายบอกเราสามารถกลับมาที่จุดเดิมได้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้เราก็กำลังจะไปโรงแรมนะคะ พอมาถึงซูริก เอช บี แล้วเราก็เดินขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ ปักหมุดโรงแรมแล้วก็ค้นใน Google เลยค่ะ มันก็จะบอกว่าให้เรานั่ง tram สายไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นทางระหว่างที่ไปโรงแรมคือจะบอกว่าตอนแรกที่เห็นเมืองคือสวยมาก สวยทุกอย่างแบบรู้สึกว่าโอ๊ยบรรยากาศดีอากาศดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็น Polybahn นะคะ อันนี้ไม่ได้นั่งเลย แต่ว่ามันอยู่หน้าโรงแรมเลยคือน่ารักมากสำหรับโรงแรมที่เรานอนนะคะ ก็จะชื่อว่า Swiss Chocolate Hotel ค่ะ คือแบบเดินทางง่ายมากใกล้สถานีรถไฟด้วย ที่พักนะคะ เพื่อนเราจองผ่าน Agoda ค่ะ อันนี้ก็จองเป็นแบบห้องหนึ่งนอนได้สามคนนะคะ โรงแรมน่ารักมาก
Hundred and four, okay? That means sixth floor and to the right from the lift.
Bye bye ช็อกโกแลต for free yes ถึงห้องแล้วค่ะ ห้องน่ารักไหม หุยน่ารัก ห้องน่ารักมากทุกคน ห้องน่ารักมาก นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ
วันแรกที่ซูริกอ่ะจริงๆก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากค่ะ แล้วก็มีไปเดินดูเมืองนะคะ แล้วก็ไปหาอะไรกินค่ะ ส่วนมากก็คือแวะถ่ายรูปแล้วก็หาอะไรกินนะคะ จะบอกว่าบรรยากาศดีมากสำหรับ อี พี หน้านะคะ เรียกได้ว่าพาไปทำด้วยกันทุกอย่างเลยเหมือนไปเที่ยวด้วยกันจริงๆ จะพาแบบย้ายเมืองไปลูเซิร์นนะคะ ไปกินทำกิจกรรมต่างๆ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย